กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันใน map Attack on Titan นะครับ เหมือนเดิมเลย วันนี้ก็จะพามาดูเกี่ยวกับเซต ODM นะครับ เอาไว้เป็นแนวทาง ที่ผมใช้ก็จะเป็นตระกูลชิกินะครับ ตระกูลชิกิกับ Ackerman นะครับ ที่ใช้ก็จะเป็นตระกูลชิกินะครับกับ Ackerman นะครับ ที่จะพามาชมในวันนี้นะ เดี๋ยวก็หลักๆก็จะมาดูที่ status กันก่อนเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น damage โดยรวม อันนี้โอกาสติดคีแล้วก็เป็น cri damage นะครับ ประมาณนี้ อย่างอื่นไม่ต้องไปสนใจละนะครับ ต่อมาก็จะเป็นของเรื่อง skill tree อันนี้ก็จะเป็นผมใช้เป็นชิกินะ ไม่ได้ใส่เข็มไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น skill tree ที่ผมอัพเลยนะครับ สายป้องกันลงฝั่งซ้ายเลย สาย support ลงขวานะครับ แล้วก็ช่องดาบ ผมจะเล่นเป็น damage นะ ไม่ค่อยเล่นเป็นสายคิเท่าไหร่นะครับ เหมือนจะเบามั้งส่วนตัว ต่อมาเป็น perk ครับ perk แรกก็มาดูที่ Body Slot ผมจะใช้ <laughs> Body Slot ผมจะใส่เป็น ตัวนี้นะครับ เป็น cri damage บวกอีก 50% นะครับ แรงแรงจริงๆนะครับ cri damage บวก 50% นะครับ ช่องดาบผมจะใช้เป็น Black Flash นะครับ Black Flash อีกช่องก็จะเป็นเคนโกนะครับ เคนโกตัวนี้นะครับ เป็นเคนโก ส่วนสายป้องกันผมก็ Immortal เหมือนเดิมนะครับ สาย support ผมจะใช้เป็น buff อากาศนะครับ buff กลางอากาศนะครับ ประมาณนี้เลย ไม่มีอะไรมากนะครับ ช่อง perk น้อย ส่วนการ์ดจุติผมจะใช้ตามนี้เลยนะครับ ลองตามกันดูได้นะ ก็จะมี Gambler นะครับ Flash Step แล้วก็ Crescendo นะครับ เวลาไททันติด stun บวกอีก 20%แล้วก็ Quake Strike นะครับ เอาไว้ลงด่านพวกมีไททันกิกี้ตัวน้อยๆนะครับ ตัวนี้จะเพิ่ม damage ได้ดีนะครับ ส่วนถ้าลงแอนนี่ ส่วนตัวมองว่าจะเปลี่ยนเป็นอโพตัวนี้ก็ได้ครับ หรือไม่ก็เป็น Tactician ก็ได้นะครับ ตัวอโพเนี่ยคือบวกหมดเลยนะครับ คนที่มีหลอดบาร์เนี่ย หลอดเกตข้างล่างนะครับ บวกหมดเลยนะ ต่อมาที่ Artifact ครับ Artifact ผมจะใช้เป็น Damage หมดเลยนะครับเป็น damage ทั้ง 2 ช่องนะครับ ใต้ตา แล้วก็จะใช้เป็นผ้าพันคอนะครับ ผ้าพันคอจะบวก เวลาสลิงเร็วขึ้นนะครับ สลิงเร็วขึ้น แล้วก็เวลา dash จะ cooldown ไวนะครับ แล้วก็โหมดเกจโหมดของเราเนี่ยจะลดช้านะครับ ลดช้า 2 ช่องนี้ก็เป็น damage เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมเลย นะครับ เดี๋ยว gameplay จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลย อันนี้ก็จะเป็น raid เอเลนนะครับ มาชมกัน โอ้ ต้องบอกว่า ตระกูล Ackerman นี่ใช้ดาบได้เปลืองมาก เปลืองมากจริงๆ ไม่เหมือนเฮลอสนะ เพราะว่าเฮลอสเนี่ยเวลา buff แล้วเขาจะดาบแทบไม่ลดเลย โอ้ ผิด พยายามนับ skill ของไททันด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะโดนมัน ใส่ skill เอา เดี๋ ที่ผมไม่โดนเมื่อกี้คือเราใช้ skill นะครับ เราจะเป็นอมตะชั่วขณะนะ เราจะไม่โดน damage เลย ระหว่างที่เอเลนเปิดร่างไฟเราสามารถตัดขาได้นะครับ ตัดขารอ เนี่ยเห็นไหมดาบพังแล้วแป๊บเดียวเอง ใช้เปลืองมาก ถ้าเราไม่มี buff เฮลอสหรือ buff ฟิตเนี่ย ดาบเราไปเร็วมากนะ ไม่ได้ทำอะไรเลย ดาบไปหมดแล้ว อันนี้ก็เคลียร์ลูกกระจอก อันนี้ก็จะเป็น damage คร่าวๆนะครับ อันนี้มันไม่ได้เล็งจุดอ่อนที่คอ มันเลยเบา ข้อดีของ Flash Step ก็คือเราจะไม่โดนจับ <laughs> มันจะเป็น iframe นะ เราจะไม่โดนจับนะครับ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้ที่ผมปรับนะครับ ประมาณนี้เลย อันนี้ผมไม่ได้ปรับออสบอลนะ เดี๋ยวมันจะยาวเกินนะครับ ต่อไปก็จะเป็น raid แอนนี่นะครับ เดี๋ยวพาไปชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูการ์ดกันนะครับ ลง raid แอนนี่ผมจะใช้เป็นตัวของ อาจจะเป็นตัวนี้นะครับ หรือไม่ก็เป็นตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้จะบวก buff นะ บวก buff เดี๋ยวผมใช้ตัวนี้ให้ดู ใช้แทน Quake Strike นะครับ เพราะว่า raid แอนนี่จะไม่มีพวกไททันกิกี้มาให้เราตีนะครับ ส่วน skill ที่เอาไปผมอาจจะเปลี่ยนเป็นผ้าพันแผลก็ได้ เพราะแอนนี่มัน reflex ไวนะครับ เปลี่ยนเป็นผ้าพันแผลก็ได้ นะครับ ที่ผมใช้เอา skill นั้นออกก็เพราะว่า skill ปั่นขาเนี่ยผมจะใช้ ตัดขาแทนนะครับ ไปเดี๋ยวไปชมกันเลย เกตแอนนี่ถ้าคนมีหลอดเกตข้างล่างแนะนำไม่ต้อง skip ก็ได้นะครับ ยกเว้นแต่เฮลอส เฮลอสนี่ skip ได้เลยนะครับเขามี heal อันนั้นระดับพระเจ้าละ ของเราไม่มี heal นะ เรามีแค่ผ้าพันแผลอย่างเดียว นะครับ ตระกูลอื่นอาจจะมี heal ยกเว้น Ackerman นะครับ Ackerman นี่เป็นมนุษย์ ติดดินเลย นี่ก็เปิดไปเลยครับ เพราะเราตี เรื่อยๆอยู่แล้วเนาะ อุ้ยโห อันนี้ก็คือ raid แอนนี่นะ hitbox มันโดน2ฮิต แนะนำเวลาตีก็หันหน้าออกข้างก็ได้ครับ เนี่ย hitbox มัน2ครั้งนะ อย่าลืม buff ด้วยนะฮะ เนี่ยหลอดเราจะขึ้นเรื่อยๆเลย ถ้าเราตีบ่อยๆนะ ไปละ พอมาถึง raid เอเลนนะครับ ตัดขาได้เลยนะ ตัดขาเสร็จแล้วก็ตีได้เลย จะเห็นได้ว่าหลอดเราแทบไม่ลดเลยนะ พอจะลดเราก็ตีขึ้นมา แล้วก็ตัดขาต่อ ว้ายไม่โดน พยายามตัดขาครับ ให้การ์ดเราได้ทำงานนะ ก็คือเมื่อไหร่ที่ไททันติด stun ก็คือเราจะ damage เยอะขึ้นนะ ไปกันต่อ นี่ก็จุดอ่อนอยู่ที่ขาเลย อ้าวไม่โดนอีก เนี่ย reflex อันนี้มันไวนะ ที่ผมแนะนำให้ใช้เป็น Flash Step เพราะว่าอันนี้มันตีไวนะครับ พอเวลาเตะเราก็ถอยมาสักแป๊บหนึ่งครับ เพราะว่ามันมีโดนสองอยู่เนาะ ดาบหมดพอดี นะครับ ก็ประมาณนี้นะ เซตที่ผมใช้ลง ใช้เล่นนะครับ ประมาณนี้เลย แนวทางการเล่น นะครับ ประมาณนี้ก็เสียไป2ส่วนนะครับ 3 นาทีนะ ก็ถือว่าไม่ช้าไม่เร็วนะ ไม่ช้าไม่เร็วจนเกินไปนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ปรับเป็นออสบอลนะ ที่ผมปรับก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นะ ก็จบกันไปละนะครับ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เอาไว้เป็นแนวทางการเล่นสำหรับสาย ODM นะ สำหรับคนที่เล่นเป็น Ackerman นะครับ หรือยังไม่มีตระกูลแดง ก็เป็น Ackerman ที่โหดได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางที่ผมใช้เซตนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ